กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator 19 อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับรถกระบะคอกซิ่งอีกแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่รถกระบะคอกซิ่งเป็นรถกระบะดัมซิ่งนะครับผม นะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับผมที่เราเล่นรถกระบะดัมนะฮะ นะครับผมก็เห็นคุณดูชอบนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็พา มาลากพ่วงนะครับผมเป็นหางโรเบตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่งแมคโครนะครับผมอยู่ที่โรงโม่นะครับผมเป็น SK 140นะครับผมก็พอดีเขาเอามาเข้าอู่ซ่อมนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีอุปกรณ์ไปด้วยนะครับผมก็จะมี ตู้เชื่อมถังน้ำมัน แล้วก็ แม่แรงนะครับผมสายยางนะแล้วก็บล็อกอย่างอื่นนี้พอเข้าใจนะแต่ว่าไอ้เครื่องกลึงเนี่ยเอามาทำไมก่อน <laughs> นะครับผมนี่เห็นไหม เอามาทำไมก่อน <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะย้ายแมคโครนะครับขึ้นหางโรเบตเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คนดูอาจจะว่างานนี้เป็นงานหมูนะแต่จริงๆมันไม่หมูนะครับผม เดี๋ยวไม่หมูยังไงเดี๋ยวเรามาดู นะครับ บอกเลยเดี๋ยวมีร้องคลิปนี้ นะครับ มาเดี๋ยวย้ายขึ้นหางโรเบตก่อนเลยครับผม เห็นแบบนี้ไม่หมูนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าไม่หมูยังไง นะครับที่แรกผมก็คิดว่ามันจะหมูหมูนั่นแหละแต่จริงๆแล้วไม่หมูนะครับ เฮ้ยล้อหน้ายกไปแล้วนะครับ <laughs> รถกระบะยกล้อไปแล้วครับทุกคนนี่โอ้โห ยกล้อซิ่งไปเลยครับผมนี่ดู นะครับ เราจะจอดแมคโครให้ตรงกับล้อนะครับถ้าขยับมาด้านหน้านี้ก็มันจะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ นะครับ โอเค นะเดี๋ยว วางอาร์มก่อนวางแขนหน่อยแมคโครไม่ใช่แมคโคร รถกระบะมันสั่นแล้วอ่ะทุกคนดูดิ มันสั่นได้มันเด้งอ่ะ นี่ครับก็จะประมาณนี้ โอเค นะครับผมเดี๋ยวเดินหน้ามาอีกนิดนึง เดินหน้าถอยหลังโอเค เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรัดเชือกไว้ก่อน รัดเชือกไว้ก่อนครับผมปึ๊บโอเคการหล่นแล้วก็ เดี๋ยวเอาบันไดขึ้นครับผมนี่ ดูของเล่นใหม่ นะครับนี่ดูเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ครับตอนเอาขึ้นมันก็จะเอาขึ้นช้าหน่อย ปึ๊บนี่แบบนี้ปึ๊บแล้วก็มันจะมีเหล็กมาใส่ตรงตะขอตรงนี้ครับ มันจะมีที่ล็อกนะครับผมมีกิ๊บล็อกอยู่ โอเคนะครับตอนนี้ก็เอารถขึ้นเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะไปส่ง นะครับ เดี๋ยวได้บันเทิงแน่นอน <laughs> นะครับ ก็จะวิ่งมาที่เหมืองเลยนะครับผมนี่นะครับเหมืองอยู่ตรงนี้เลย นะครับ อันนี้รถฝากซ่อมนะครับผมนี่ดูสภาพรถเหมือง โอเคครับผมไปกันเลยดีกว่าครับเป็นหางโรเบต12ล้อนะครับผมก็คือเยอะมากเลยนะครับสำหรับหางโรเบต ลากพ่วงของรถเล็กนะครับ นี่ครับผม ไปครับผม บอกเลยไม่หมูงานนี้ไม่หมู <laughs> เดี๋ยวรู้ครับผมเดี๋ยวรู้เรื่องครับ นี่ครับผมรถกระบะคอก เห็นแบบนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับ แมคโคร โอ้ยเอาแล้ว ขึ้นเนินครับดอกนี้ ขึ้นเนินขึ้นเขาโอ้โห เอาเรื่องครับ อันนี้ยังเป็นทางเรียบอยู่นะครับเดี๋ยวเจอทางเข้าโรงโม่ นะครับ เริ่มโคงเคงโคงเคงแล้ว <laughs> เริ่มโคงเคงโคงเคงแล้วเอายกล้อไปแล้ว <laughs> นี่เลยครับผมแม่สาเหตุที่บอกว่าไม่หมู เบรกทีนึงนี่มันยกล้อหัวหันไปไหนก็ไม่รู้ ไปคนละทิศคนละทางกับพวงมาลัยนะเลี้ยวไปทางหนึ่งรถก็ไปทางหนึ่ง นะครับ นี่ต้องขับเบาๆ ต้องขับค่อยๆครับผม นี่ครับ รู้สึกว่าพวงมาลัยกับล้อไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าล้อหน้ามันจะแบบถ่วงนิดนึงถ่วงลอย นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งไปยังไงและรถแมคโครนี่ก็ตั้งได้เท่านี้นะครับ มันกดยังไงไม่รู้อ่ะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางโรงโม่ครับผมก็คือเลี้ยวตรงนี้ นะครับ ตอนเลี้ยวนี้เสียวมากเลยนะครับผมเสียวคว่ำนะครับไม่ใช่อะไร โอ้กระบะซิ่งเราก็เบิ้ลตัดสับระเบิดอย่างเดียวเลยนี่ นี่ครับผม เดี๋ยวเลาะไปตาม ถนนริมทางรถไฟ นะฮะ อันนี้ทางเข้านะครับผม นี่ดู เอียงแล้วรถเอียงแล้ว บอกเลยครับไม่หมูแน่นอน นี่ซิ่งหน่อยไม่ได้นะทุกคนนะ ครับ ซิ่งหน่อยนี้หงายท้องนะฮะ ก็เศษที่เอารถกระบะมามันต้องขนเครื่องมือมาด้วยนะครับ นี่ขนเครื่องมือใส่หลังกระบะดำมานะครับ แล้วก็ลากพ่วงมา จริงๆจะใส่อันนี้มาก็ได้นะครับแต่ว่าค่าจ้างแพงเขาไม่จ้างครับเขาก็เลยจ้างรถเล็ก <laughs> นี่ครับผม ไปกันต่อครับผม ดันยาวๆครับดันยาวๆวันนี้ ออกตัวยกล้อโชว์ไปหนึ่งทีแล้วนะครับ นี่เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด เอ้ยไม่ใช่เบิ้ลตัดครับ เขาเรียกว่าอะไรนะสับระเบิดนะครับผม นี่สับระเบิดเขาเรียกสับระเบิด จะแรงไปไหน <laughs> เอาละตรงนี้ต้องเลี้ยวนะครับ โอ้ขึ้นเขาครับจังหวะนี้ขึ้นเขา โอ้ ขึ้นเขายาวๆเลย โคตรหนัก นะครับผม วัยรุ่น 1.9 <laughs> เอามาลากพ่วงแมคโครโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนะครับผม ดอกนี้ก็จะอืดหน่อยนะ ไปครับผมขึ้นยาวๆ โอ้โหมีสะบัดครับมีสะบัด แม่ มีสะบัดนิดหน่อย ไอ้ทางเอียงๆนี้น่ากลัวครับ นี่เลย เห็นโลโม่แล้วนะครับเห็นโลโม่แล้ว นี่ครับโลโม่อยู่ด้านล่างเลยโอ้โหลากไม่ขึ้น <laughs> จบแล้วนะครับผม จบแล้ววัยรุ่นจบแล้วลากไม่ขึ้นนี่ เอาแล้ว <laughs> ล้อฟรีเลยครับผมนี่ดู โอ้ยล้อหลัง เปิดระบบขับสี่ แต่ล้อหน้าเป็นล้อแม็ก โอ้ขึ้นไม่ได้ มาครับผมมาลองใหม่ครับ ติดเนินตรงนี้ครับผมโอ้โห นิดเดียวเนี่ยครับนิดเดียว โอเค ตกล่องถนนนะครับผมมันตรงกับจังหวะขึ้นเนินพอดี นะครับก็เลยติดนะ นี่ งานย้ายรถนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะหมู นะครับ เอาไปมาไม่หมู นะครับผมงานยาก รูปแบบนี้ไปวิ่งดินดีกว่านะ <laughs> ไม่น่ารับงานย้ายรถมาเลย นะครับ ไกลมากนะมาทางนี้นะครับมีทางเข้าทางเดียวด้วย นะครับผม มีทางเข้าทางเดียวก็ต้องมาทางนี้แหละนะ มาถึงแล้วครับผม เออ โอ้ มันเป็นลงกันท่าไหนวะนี่ โอ้ยสะบัดแหกโค้งลงคลองรถคว่ำเฉยเลย โอ้โห เรียบร้อยครับผม <laughs> อ่ะกู้ครับผมกู้เอา โอ้ยกู้อีกทางหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่ง เนี่ย บอกแล้วไม่หมูครับผม มันจะตกเขาแล้วนี่มันจะตกไปในบ่อหินแล้วนี่ทุกคน จับไว้จับไว้โอ้พังหมดแล้วรถ <laughs> เพิ่งกลับมาจากอู่ซ่อมครับ แหมสงสัยรอบนี้น่าจะได้ขายซากแล้ว โอเค เฮ้ยได้เรื่องเลย อ่ะโอเคครับไปกันต่อกลับสู่สถานการณ์ปกติ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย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 สะบัดอีกแล้ว โอ้จังหวะนี้ น่ากลัวจัด จังหวะรถไหลนี่ แหม ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาแบบนี้ <laughs> อย่าเลยครับผมอย่าเลย อย่าเลยแบบนี้ จังหวะลงเขานี่แหละโอ้ย มันจะยกล้อวิ่งลงเขาอย่างเดียวเลยนี่ แหม ใจร้อนจัดนะสงสัยอยากลงทางลัดนะครับ สงสัยรถอยากลงทางลัด <laughs> รู้มีแล้วทางนี้ เดี๋ยวเลี่ยงหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเลี่ยงหน่อยนะครับ ไม่ไหวได้แบบนี้ เลี้ยวเร็วก็ไม่ได้นะนี่ ยิ่งกว่าเทเลอร์อีกเสียดายครับใส่เทเลอร์มาไม่ได้ครับต้องบรรทุกของมาอีก ค่าเที่ยวก็น้อยครับผมค่าจ้าง <laughs> ค่าจ้างงานกระบะ โอ้โห หลุมอีกแล้วตรงนี้ นี่ก็จะลงข้างทางอย่างเดียวครับ ทางดีๆไม่ไปนะเอ้ยยกล้อ โหสุดยอดจัดเลย เอาละครับผมใกล้จะถึงแล้วเนี่ยครับ ตีลังกาหงายท้องไปดอกหนึ่งครับกว่าจะมาถึง นี่ยังไม่ถึงนะ <laughs> อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราอีกหรือเปล่านี่ แม่ วัยรุ่นกระบะดัมซิ่ง บันเทิงเลยวันนี้ เฮ้ย ลูกพี่จะเข้าป่าอย่างเดียวเลยนี่ จะเข้าป่าอย่างเดียวเลยลูกพี่ ไม่ไหวนะแบบนี้ เอา <laughs> เออนะ เอาแล้วครับผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะดู โอเคไม่ไหวแล้วขอจอดก่อน <laughs> แม่วุ่นวายจริงครับผมแบบโคตรลุงลังเลยอะไรก็ไม่รู้นี่ นะครับงานย้ายรถเฉยๆนี่ บอกแล้วไม่หมูนะครับผม เป็นไง นะครับงานย้ายรถเนี่ยใครได้ยินก็บอกว่าหมูหมู เป็นไงล่ะเจอคลิปนี้ไปไม่หมู <laughs> แน่นอน นะครับ โอเคนะครับผมก็ถึงที่หมายนะครับก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม